อาจารย์คะแฟนมีลูกติดจดทะเบียนกับเราแต่ซื้อรถซื้อที่ทำลายลักษณ์อักษรให้ลูกคนเดียวเสียใจค่ะ อันนี้มันเป็นเหตุที่เราจะต้องคุยกันนะ เป็นเหตุที่มันจะต้องคุยกัน ตั้งแต่ต้นที่เราคบกัน ว่าอะไรยังไงก็ ประเด็นนี้มันเป็นปัญหาโลกแตก นะสำหรับใครที่มีความสัมพันธ์ที่มันจะต้อง ไม่ได้มาตัวคนเดียวอ่ะมันจะต้องมีการพูดคุยตกลงกันให้มันชัดเจนตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้น แล้วก็เมื่อเราเห็นแล้วเนี่ยว่ามันเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องคุยกันเมื่อเห็นเหตุแล้วว่ามันเป็นแบบนี้นะฉันรู้สึก มันมีฉันมีส่วนเกี่ยวข้องมันฉันมีทำนู่นนี่นั่นด้วยมันต้องมีส่วนหนึ่งเป็นของฉันบ้างหรืออาจจะลูกของลูกฉันในอนาคตบ้างไหมหรืออะไรก็ตามแต่คุยกันด้วยเหตุและผลแล้วก็หาตรงกลางร่วมกันถ้าเข้าใจกันโอเคมันก็ดีมันก็จะทำให้เราไปกันต่อได้แต่ถ้ามันไม่เข้าใจกัน มันจะตรงกลางมันอยู่ตรงไหนถ้ามันมีตรงกลางเขาจะเอาแต่เขาฝ่ายเดียวเราก็ต้องพิจารณาแล้วถ้าเขาเป็นคนอย่างนี้ แล้วเราจะยังไงต่อถ้าวันหนึ่งเรามีลูกเขาจะเอาแต่ลูกเขาไหมไม่เอาลูกเราไหมหรืออะไรยังไงต่อเราก็ต้องพิจารณาว่าจะไปต่อได้หรือไม่แค่นั้นเองอย่าไปทำให้มันยากมากขึ้นอย่าไปแบกความรู้สึกที่เราไม่ควรแบกควรคุยกันแก้ไขเคลียร์มันตรงนั้นเคลียร์กันไปต่อไม่ได้ก็แค่ถอยออกมา ก็แค่เราเจอคนที่เขาไม่ได้มีทัศนคติแบบเดียวกันกับเราไม่ได้มีความคิดแบบเดียวกับเราหนึ่งคนแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดี